กินนี่ได้ใส่กล่อง
กิน
กินจ้าเดี๋ยวเอาเมนูให้เบิ่งอ้าย
เอาเอาเอาว่าเข้มเด้อ
สวัสดีค่ะพบกันกับช่อง Geek Boy Channel เช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ ก็จะพาทุกคนมาที่จังหวัดนครนายก
บรรยากาศวิวก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
วันนี้พาทุกคนมาแวะรับประทาน
นี
กิน่ข้าวแซ่บๆที่ร้านไก่ย่างบางโคนนะคะ
เนี่ย รสเด็ดรสเผ็ดตามใจเลยค่ะทุกคน มีอาหารหลากหลายเมนู
มีไก่ย่างนะคะแซ่บ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีห้องน้ำ
ๆนี่ ก็จะมีห้องน้ำในด้วยนะคะ ร้านแบบนี้นะคะ ตรงข้ามกับวัดหลวงพ่อปากแดงนะคะ ทุกคนริมทางก็จะมีร้านแบบติดต่อกันแบบนี้เลยนะคะ
กินคำใหญ่ๆสิ เออ
เส้นมะละกอที่นี่นะคะ แบบเส้นใหญ่มากทุกคน
ส้มตำร้านเมืองตามเล่า
ก็จะกินลำบากนิดนึงก็บอกว่าเขายำเอานะคะแม่ค้าทุกคน
เร็วสิ
ลองมาชิมกันได้นะคะ
กินดิ
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ร้านไก่ย่างบางโคนนะคะ
ที่นี่ที่ไหนอะ
นครนายกครับ
ใช่ป่ะ
ไปกินข้าว
กินไก่สิ
ลองท้องก่อนเอาไปกินต่อ
กินไก่ดู แซ่บไหม
เอาว่าเข้มเด้อเอาส้มตำปูปลาร้า
อยู่ที่ไหนก่อน
สามไม่ร้อยค่ะถ้าเป็นตัวร้อยแปดสิบบาทร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบค่ะ
ครึ่งโตเลยว่าได้บ่
คันแซงแล้วมันสิบ่มีขยะ
อ๋อ อันนั้นเอาเป็นปีก็ได้
คันเพราะว่าคันร้อยห้าสิบมันสิได้เป็นปีคันครึ่งโตมันก็เก้าสิบบาท พอจากข้างเครื่องหนึ่งกินนิดบาท
แล้วก็พาชมวิวของเอ่อเขื่อนห้วยปรือนะคะทุกคนจังหวัดนครนายกนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ช่วงยามเย็นนะคะ
สไตล์โมเดิร์นเลย
ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็ขอขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้ไปกองอยู่หันละ